Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย
สร้าง
บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคน ในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการ จัดงานคืนสู่เหย้า Siriraj 120 ปีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ทางคณะกรรมการจัดงาน คืนสู่เหย้า Siriraj 120 ปีในปีนี้ที่ได้กรุณาให้เกียรติผม มาให้ผมได้เล่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Siriraj บ้านเดิมของผมนะครับ ผมก็อยากจะเรียนประการแรกว่า ผมมีความประทับใจใน Siriraj เป็นอย่างมาก ในอย่างน้อยก็ 3-4 เรื่องครับเรื่องแรกก็คือมีความประทับใจ ที่ Siriraj ให้กำเนิดแก่ผม โดยให้ผมได้มีโอกาสเล่าเรียนและก็จบปริญญา ที่นั่นก็คือปริญญา โทนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นการเกิดที่สำคัญ ที่สุดประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือ Siriraj ให้ผมเกิดในอาชีพ ซึ่งเป็นอาชีพแพทย์ ที่ มีเกียรติอย่างยิ่งและผมก็มีความภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะยิ่ง Siriraj นี่เป็น โรงเรียนแพทย์ ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย คือณถึงปีนี้ก็120 ปีครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยประการที่3ครับ Siriraj นี่ให้ผมเกิด ใน เกียรติยศชื่อเสียง ในฐานะที่เป็นแพทย์ด้วย และในฐานะที่ได้ใช้วิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่ Siriraj นั้นเนี่ยนะครับ ในการทำงานในด้านของการให้บริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขและต่อมาผมก็ได้ เข้าเรียน ปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตซึ่ง ก็เป็นเดิมก็อยู่ในแพทยศาสตร์ นะเช่นเดียวกันนะครับมหาวิทยาลัยเดียวกันนะฮะแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังเป็น มหาวิทยาลัย Mahidol อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้เติมเต็มในด้านของการบริหารจัดการในด้าน สาธารณสุขในระดับต่างๆ ซึ่งผมได้ทำงานทั้ง ในส่วนภูมิภาคประมาณ 17-18 ปีในตำแหน่งต่างๆแล้วก็เข้ามาส่วนกลางที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ มีความก้าวหน้ามี ชื่อเสียงนะจนในท้ายสุดก็ได้เป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่า Siriraj เนี่ย ให้ ชีวิตของผมทั้ง3ชีวิตทั้ง3ช่วงเวลาทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นประการแรกนะครับที่อยากจะเรียนครับ ในเมื่อ เราได้มีโอกาส เล่าเรียนในโรงเรียนที่ดีมีชื่อเสียงเช่นนี้ และผมคนหนึ่งก็คงจะ เป็นตัวอย่างของศิษย์เก่า ที่ ได้ ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการแพทย์และประเทศชาติพอสมควร ผมก็เลยหวนมานึกถึง ศิษย์ ปัจจุบันนะครับ และศิษย์รุ่นหลังครับก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่า ขอให้ ช่วยกัน จรรโลง เกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองและของ Siriraj นะครับให้ ยืนยงแล้วก็ยิ่งใหญ่ ขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ การที่เราจะ ต้อง รวมตัวกัน รู้รักสามัคคี ตามที่ สมเด็จพระบาท ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรง รับสั่งทรงตรัสเอาไว้ ซึ่งหากว่า แพทย์ Siriraj ของเรา ทุกรุ่นต่อๆกันไปนี้เนี่ยมีความรักสามัคคีแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการทำงานรักอาชีพแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียร และทำอะไรก็ให้ ใช้เหตุใช้ผลมีสติ แล้วเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในตัวเองและก็ในสถาบันการศึกษาของเราด้วยนะครับสำหรับ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะ เรียนท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็คือเรื่อง ข้อคิดเห็น นะที่อยากจะฝากเพิ่มเติม ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์และการสาธารณสุขเล็กน้อยครับ ในปัจจุบันนี้ครับ ถึงแม้ว่า วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางการแพทย์การสาธารณสุข เราจะ ก้าวหน้ามากทีเดียวเรียกว่า เป็นหนึ่งในเอเชียนะครับ แล้วก็เป็นเด่นในโลกเลยทีเดียวแต่ไงก็ตาม สถานการณ์ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนั้นเนี่ย มันก็มีอะไรที่ แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาที่เรียกว่าเป็นมี emerging diseases ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง ติดตาม ความ เปลี่ยนแปลงและสถานการณ์ ของโรคต่างๆนี้ให้ทันนะครับโดยการวิจัยและพัฒนาให้ทันสมัยนะครับและนอกจากนั้นในเรื่องของการที่จะ ดูแล ประชาชนในด้านสุขภาพอนามัยนั้นนี่นะครับ ก็อยากจะให้ดูแล ให้เกิดความ สมดุล ทั้งในด้านของ การจะดูแล สุขภาพ ทางกายก็ดีทาง จิตใจก็ดีทางปัญญาก็ดีทางสังคมก็ดีนะครับ ดูคนทั้งคนในองค์รวมอันนี้ก็เป็น ประการที่หนึ่งและที่สองก็คือ อยากจะให้ ดูในด้านของ การสมดุลนะครับของ การป้องกันและการรักษา ซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของระบบการสาธารณสุขของประเทศเรา ถ้าหากว่าการป้องกันการสร้างเสริมสุขภาพไม่เข้มแข็ง ก็จะทำให้การรักษาพยาบาลเนี่ย ต้องรับหน้าที่หนักมากๆเลยซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นใจแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เรานะครับที่ต้องทำงานหนักมากๆนะซึ่งอันนี้ครับก็อยากจะฝากว่าเราต้องเร่งในด้านของการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค ซึ่งจะต้องมีนโยบายมียุทธศาสตร์ และมีการพัฒนาคนให้ก้าวหน้าในด้าน นี้แล้วก็ จัดงบประมาณให้เพียงพอทีเดียวนะครับก็จะทำให้แก้วิกฤตปัจจุบันนี้ได้นะฮะก็ขอขอบคุณมากครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ Siriraj แห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ Siriraj ทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตามความหวังมา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่า
ล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน